ขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรา ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล ถ้าแม้ว่าชนเหล่าอื่นพึงด่าว่าบริภาษโกรธเคืองเบียดเบียนกระทบกระเทียบพวกเธอ พวกเธอไม่พึงมีความอาฆาตไม่พึงมีความขุ่นเคือง ไม่พึงมีความไม่ชอบใจในชนเหล่าอื่นนั้น ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล แม้จะมีใครมาสักการะเคารพนับถือบูชาพวกเธอ พวกเธอไม่พึงมีความยินดีไม่พึงมีความโสมนัสหรือไม่พึงมีความเคลิ้มใจไปตามสิ่งเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายถ้ามีใครมาสักการะเคารพนับถือบูชาพวกเธอ พวกเธอพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไร บัดนี้เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล สิ่งใดไม่ใช่ของเธอสิ่งนั้นเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าที่ไม่ใช่ของเธอ ภิกขุทั้งหลายรูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายเวทนาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายสัญญาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนอะไรอะไรในเชตวันนี้ที่เป็นหญ้าเป็นไม้เป็นกิ่งไม้เป็นใบไม้ ที่คนเขาขนไปทิ้งหรือเผาเสีย หรือทำตามสมควรแก่เหตุ พวกเธอรู้สึกอย่างนี้บ้างหรือไม่ว่า คนเขาขนเราไปหรือเผาเราหรือทำแก่เราตามสมควรแก่เหตุ ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุว่า ความรู้สึกว่าตัวตนของตนของข้าพระองค์ไม่มีในสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น รูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย เวทนาไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย สัญญาไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เธอ